อ่าสำหรับข้อนี้นะคะก็จะเป็นแนวข้อสอบนะคะ ข้อนี้นะครูจะทำให้ดูเลยนะคะ เขาบอกว่าแสดงวิธีหาผลบวกของอนุกรม หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งคูณสามบวกด้วยหนึ่งส่วนด้วยสามคูณห้าบวกด้วยหนึ่งส่วนด้วยห้าคูณเจ็ดบวกไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งส่วนด้วย สอง เอ็น ลบหนึ่งคูณด้วย สอง เอ็น บวกหนึ่งนะคะ อ่ะเรามาเริ่มกัน แนวคิดนะคะก็คือเราจะเอาก้อนนี้นะคะ มาคิด นะ เราก็จะมา หาผลบวก ของ หนึ่งส่วนด้วย สอง เอ็น ลบหนึ่งคูณกับ สอง เอ็น บวกหนึ่งนะคะ เมื่อ k มีค่าตั้งแต่หนึ่งจนถึง n อ่ะต่อไปเราก็พิจารณา พิจารณาหนึ่งส่วน สอง เอ็น ลบหนึ่งส่วนด้วย สอง เอ็น บวกหนึ่งนะคะ โดยการที่เราจะแยกเป็นเศษส่วน ย่อยนะคะ เราก็จะได้ว่า หนึ่ง เศษหนึ่งส่วน สอง เอ็น ลบหนึ่งคูณกับ สอง เอ็น บวกหนึ่งเท่ากับ อันนี้เราจะแยกเป็นเศษส่วนย่อยนะ เราก็ให้ เศษส่วนตัวแรกนะคะเป็น a แทนให้เป็น a ส่วนด้วย สอง เอ็น สอง เอ็น ลบหนึ่งนะคะ บวกกับ b ส่วนด้วย สอง เอ็น บวกหนึ่งนะคะ ที่ทำอย่างนี้ก็เพราะว่าเราจะแยกเศษส่วนย่อยนะคะ จากฝั่งทางซ้ายก็คือตรงเศษเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ เราก็แทนให้มันเป็น a กับ b นะคะ แล้วส่วนข้างล่างเนี่ยเห็นไหมว่าฝั่งทางซ้ายมันคือคูณกัน แต่ฝั่งทางขวาเนี่ยเราแยกให้มันเป็นเศษส่วนนะคะ เราก็เลยต้องแทน a กับ b เข้าไปนะคะ เพื่อจะเพื่อที่จะแยกเศษส่วนย่อยมันนะ หลังจากนั้นเราก็นำ สอง เอ็น ลบหนึ่ง คูณกับ สอง เอ็น บวกหนึ่ง คูณตลอด ทั้งสมการ จะได้ว่า สอง n ลบหนึ่งคูณ สอง n อันนี้ฝั่งทางซ้ายนะ บวกหนึ่งคูณหนึ่งส่วนด้วย สอง n ลบหนึ่งกับสองคูณด้วย สอง n บวกหนึ่งนะคะ เท่ากับ a คูณด้วย สอง n ลบหนึ่งคูณ สอง n บวกหนึ่งนะคะ ส่วนด้วย สอง n ลบหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็นก้อนของ a นะ บวกด้วย b ก็คูณ สอง n ลบหนึ่งคูณกับ สอง n บวกหนึ่งข้างล่างก็คือ สอง n บวกหนึ่งนะคะ ตัวนี้เราก็ตัดได้แล้วเนี่ย สอง n ลบหนึ่งตัด สอง n ลบหนึ่งล่าง อ่า สอง n บวกหนึ่งก็ตัด ตัวนี้ตัดได้นะคะ สอง n ลบหนึ่งถูกไหม ตัว b เป็นตัดได้เป็น สอง n บวกหนึ่งเนาะ อ่า ต่อไป ต่อไปเราตัดและเหลืออะไรคะ ทางซ้ายเหลือหนึ่งถูกไหม หนึ่งเท่ากับ a คูณกับ สอง n บวกหนึ่งบวกกับ b คูณ สอง n ลบหนึ่งอ่ะ จากนั้นเราจะกำจัด a หรือ b ก่อนก็ได้ เพื่อที่จะหาสมการออกมานะคะ หาแต่ละตัวออกมา ก็คือ อ่ากำจัดเป็น b ก่อนแล้วกัน จะได้หา a กำจัด b ให้เป็นศูนย์จะได้แทน n เป็นอะไรคะ กำจัด b ให้เหลือศูนย์แทน n ตรงนี้เป็นอะไร หนึ่งส่วนสองถูกไหม เพราะมันจะได้คูณกับสองก็จะเหลือหนึ่งลบกับหนึ่งก็จะเหลือศูนย์ตรงนี้เราก็แทน แทนอะไรคะ n เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ดังนั้นก็จะได้เป็นหนึ่งเท่ากับ a คูณกับสองคูณด้วยหนึ่งส่วนสองบวกกับหนึ่งอ่ะบวกกับ b คูณด้วยสองคูณด้วยหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งตรงนี้ b ก็หายไปเป็นศูนย์ก็จะเหลือเป็น a เป็นอะไรคะ เหลือ a เท่ากับหนึ่งส่วนสองโอเคไหม ต่อไปเรากำจัด a บ้าง กำจัด a ถ้าเรากำจัด a เราต้องแทน n เป็นอะไรคะ กำจัด a เราก็แทน n เป็นลบหนึ่งส่วนสองถูกไหมอ่าแทน a แทน n เป็นลบหนึ่งส่วนสอง จะได้ว่า หนึ่ง เท่ากับ a คูณอยู่กับ สอง คูณด้วยลบหนึ่งส่วนสอง บวกหนึ่ง บวกกับ b b ก็คือ สอง คูณอยู่กับลบหนึ่งส่วนสอง ลบหนึ่ง อ่า ดังนั้นตรงนี้ a กำจัดเหลือศูนย์ ก็จะได้เป็น b เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง อ่า b เป็นลบหนึ่งส่วนสองแล้ว จากนั้นเราก็มาทำการแทน a และ b ในสมการ จะได้ว่า a ส่วนด้วย สอง n ลบหนึ่ง เมื่อกี้นะที่เราแยกเศษส่วนย่อยมันมานะ ตัวนี้ก็จะเป็น สอง n บวกหนึ่ง ถูกไหม จะได้เป็นแทน b แทน a ด้วย เมื่อกี้เราได้ a คือ หนึ่งส่วนสอง b เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง เราก็แทน a เข้าไป เราก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสอง คูณกับ สอง n ลบหนึ่ง บวกด้วย b b คือลบหนึ่งส่วนสอง คูณอยู่กับ สอง n บวกหนึ่ง อ่า ต่อไป เราก็จะได้ว่าแทน หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสี่ n ลบสอง ลบกับหนึ่งส่วนสี่ n บวกสอง ตรงนี้เราได้มาจากคำนวณจากตรงนี้นะ เนี่ยคำนวณจากบรรทัดนี้ นี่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  อ่า จากนั้นเราก็จะได้ว่าซิกมาที่เราหาคือเศษหนึ่งส่วน สอง เค ลบหนึ่ง คูณกับ สอง เค บวกหนึ่ง เมื่อ k มีค่าตั้งแต่ หนึ่ง ถึง n นะคะ เท่ากับซิกมาของ หนึ่งส่วนสี่ n ลบสอง ลบด้วย หนึ่งส่วนสี่ n บวกสอง เมื่อ k มีค่าตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง n ดังนั้นเราก็แทน n เข้าไปทีละตัว n ของเรานะคะ n ของเรามันเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง เนาะ ก็คือจะได้ว่า หนึ่ง ส่วนอะไรคะ สอง ตรงนี้น่าจะยาวไป ขอโทษ เอาใหม่ ค่าตั้งแต่ หนึ่งส่วน สอง ลบกับหนึ่งส่วนหก อ่า บวกด้วย อันนี้หาผลบวกของก้อนนี้แล้วนะ ก้อน ก้อนนี้ ก้อนนี้ เนี่ย ก้อนนี้ โดยที่เราแทน n ตั้งแต่หนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง n อ่า อันนี้คือแทน n ด้วยหนึ่งนะเนี่ย ก้อนแรก ก้อนที่สองแทน n ด้วยสอง เราจะได้ว่า อะไรคะ หนึ่งส่วนหก ลบกับ หนึ่งส่วนสิบ อ่า บวกกับแทน n ด้วยสามเป็นหนึ่งส่วนสิบ ลบกับ หนึ่งส่วนสิบสี่ โอเคไหม แล้วทีนี้เราก็บวกไปเรื่อยๆ จนถึง อะไรคะ หนึ่งส่วน สี่ n ลบสอง ลบด้วยหนึ่งส่วน สี่ n บวกสอง อ่า ต่อตรงนี้ สี่ n บวกสอง หลังจากนั้นตรงนี้เราเห็นไหม ตรงใกล้กันเนี่ย มันสามารถลบกันได้ ลบหนึ่งส่วนหกบวกด้วยหนึ่งส่วนหกเป็นศูนย์ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตัดไปเลย ตรงนี้เนี่ยมันก็จะลบของมันไปเรื่อยๆ จนถึงตัวหน้าของก้อนสุดท้ายใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็จะเหลือแค่ หนึ่งส่วนสอง ลบกับ หนึ่งส่วนสี่ n บวกสอง อ่า เหลือและ อันนี้คือเป็นคำตอบของทางซ้ายแล้วนะ ผลบวกของ หนึ่งส่วน สอง เค ลบหนึ่ง คูณกับ สอง เค บวกหนึ่ง อันนี้คือเราได้คำตอบออกมาแล้วนะ โอเคไหม เราก็จะได้ว่าดังนั้นเราก็สรุปเลยค่ะ สรุปว่าผลบวก ของอนุกรม จากโจทย์ อะไรคะ หนึ่งส่วน หนึ่งคูณสามบวกกับ หนึ่ง สามคูณห้าบวกกับหนึ่งส่วนห้าคูณเจ็ด บวกไปเรื่อยๆจนถึง เศษหนึ่งส่วนสอง n บวกหนึ่ง สอง n ลบหนึ่ง ขอโทษ สอง สอง n ลบหนึ่ง คูณกับ สอง n บวกหนึ่ง อ่า ก็คือเท่ากับ คำตอบข้างบนก็คือหนึ่งส่วนสองลบ หนึ่งส่วนสี่ n บวกสอง โอเคนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวครูเขียนใหม่ มันคือ สอง n บวกหนึ่งเนาะ อ่า โอเค ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ